สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อโพคิน วันนี้ผมไม่ได้จะมาเทศน์ แต่จะชวนคุยเรื่อง ธรรมะใช้ได้จริง ธรรมะที่ไม่ต้องอยู่บนหิ้ง แต่เอามาใช้ได้กับแฟน กับเพื่อน กับเจ้านาย กับลูกค้า หัวข้อวันนี้คือ พรหมวิหาร 4 สูตรลับใจดี ใครก็อยากอยู่ใกล้ ข้อ 1 เมตตา ความรัก ความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข ไม่ใช่แค่พูดดี แต่คือคิดดีกับเขาตั้งแต่ในใจ ไม่ต้องเป็นเทวดา แค่มีเมตตา ใครๆ ก็อยากเข้าใกล้ คติสั้นๆ พูดดีหนึ่งคำ ดีกว่าปาหินใส่ใจใครสักคน ข้อ 2 กรุณา สงสารเขา อยากให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่แค่อุ๊ย น่าสงสาร แล้วเดินผ่านไป แต่คือ ฉันช่วยได้ ฉันจะช่วย ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ไม่ใจเฉย คติสั้นๆ น้ำใจเล็กๆ ยังดีกว่าน้ำลายที่พร่ำบ่น ข้อ 3 มุทิตา ยินดีกับความสุขของคนอื่น เขาได้ดี เรายิ้มให้ ไม่ใช่แอบเบะปาก อย่าอิจฉาให้เสียพลังงาน เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า คติสั้นๆ คนที่ปรบมือให้คนอื่นได้ คือคนที่หัวใจโตพอ ข้อ 4 อุเบกขา วางใจให้เป็น เป็นกลางในสิ่งควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่เฉยชา แต่คือไม่พังใจไปกับทุกเรื่อง เจอเรื่องไม่เป็นดั่งใจ ก็แค่หายใจลึกๆ แล้ววางมันลง คติสั้นๆ บางเรื่องไม่ใช่หน้าที่เราแบก สรุปสั้นๆ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ไม่ใช่แค่ธรรมะสำหรับพระ แต่คือเกราะใจของคนธรรมดา ใครฝึกพรหมวิหาร 4 ได้ จะเป็นคนที่ใจดีแบบมีพลัง พูดน้อยแต่คนเคารพ อยู่เงียบแต่ใครก็วางใจ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบครับ ถ้าอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์จากข้างใน พรหมวิหาร 4 คือคาถาที่ไม่ต้องท่อง แต่ต้องใช้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโพคิน ขอให้ใจทุกคนเต็มด้วยเมตตา สงบและมั่นคงครับ Peace.